ว้าตะกี้เราดูตัว D ไปแล้วใช่ไหมเรามาดูตัว K กันบ้าง เครื่องตัวเดียวกันเนี่ยแม่ง body คนละไซส์เลยอะก็สำหรับตัว Zontes สามหกแปด เค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราเองเนี่ยความตั้งใจคือเราไม่ได้อยากให้หลุดคอนเซปต์รถเนี่ยมันมาเป็น body ใหญ่ใช่ไหมเอ๊ะถ้าเกิดเราจะไปทำซิ่งมันก็ดูไม่เหมาะเนาะไปแนวนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราก็มีการตกแต่งนะใส่อะไรต่างๆนะให้ดูสวยงามแล้วก็เพิ่ม performance นะอย่างชุดหน้าตรงนี้นะครับดูกันได้เลยนะครับก็คือนี่เด่นๆเลยคือล้อก็ทำสี powder coat แล้วมีเพิ่มจานเบรกขยายไซส์ครับจานคามูอีกเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมตัวนี้ช่วยให้เบรกดีขึ้นครับระยะเบรกสั้นลงครับจานคามูรอบนี้สำหรับ Zontes เนี่ยเขาเอามาพร้อมกับตัวนี้ครับ boost pump นะเพราะมันขยายไซส์ไงแล้วมันเป็น radial mount อยู่แล้วใช่ป่ะเขาก็เลยให้ boost pump มานะครับเพื่อที่จะดันปั๊มออกไปจะได้ไม่ชนกับตัวปั๊มตรงเนี้ยคือเขามีการ์ดแฮนด์มาให้ มันไม่เหมือนตัว D ที่เขาไม่มีการ์ดแฮนด์ก็เราก็เลยเฮ้ยเราไม่ใส่ปิดปลายแฮนด์ดีกว่า เราใส่แค่ตัวนี้ก็พอนะครับเป็นตัวฝากระปุกเบรกนะเหมือนกันกับตัว สามหกแปด ดี นะครับแล้วนี่เห็นปะความอลังการของเบาะกับตัว rack ท้ายมา ให้ดูนี่ ดูข้างในก่อนดูข้างในก่อน เราไม่ได้ตัดไม่ได้ยุ่งอะไรกับข้างในเลยนะฮะ ทุกอย่างเดิมหมดก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บหมวกเต็มใบได้สองใบเหมือนเดิมเลยนะครับเรามีการนะครับปาด curve เปลี่ยนหนังใหม่นะครับ
detail สวยมาก
โหสาม texture ตรงโซนคนขับเนี่ยก็จะเป็นตัวกันลื่นเหมือนตัว สามหกแปด ดี ไหลขึ้นมานิดนึงมีตัดขอบคาร์บอนเห็นปะนี่ขอบคาร์บอนยาวนี่เลยนะนี่นี่นี่เห็นนะแล้วแล้วขอบขอบนี่ Alcantara แต่สวยนะครับแล้วก็นี่มีโลโก้ Zontes ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเราไม่เปลี่ยนแปลงคือคงความเป็นเอกลักษณ์เอาไว้นะครับก็อันนี้ก็เป็นงานเบาะจากพี่หน่อยวัดด่านเช่นเดียวกันทุกคนครับตัวกันตกหลังเราก็ทำเป็นสี powder coat สีม่วงจริงๆมันชิ้นใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าตัว D อีกนะใหญ่มากเนี่ยตัวนี้นะครับผมบอกเลยใช้ทนมากนะครับโช้คหลังเหมือนกัน Profender X Series ตัวท็อปสุดครับทุกคนนี่ปรับได้ สาม จุดแล้วเราก็มีการตกแต่งสีสปริงให้ด้วย มีประกัน สอง ปีราคาค่าตัวหมื่นกว่าบาท แต่ทั้งหมดที่ผมว่ามานะครับสำหรับ Zontes สามหกแปด เค งบเนี่ยในการจัดสภาพและผ่อนไฟแนนซ์ได้เนี่ยเขาให้งบเรามา สองหมื่นหกพัน บาททุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลือกของแต่งนะเป็นโทนสีอื่นเลือกได้เลยเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับในงบ สองหมื่นหกพัน นะครับที่เราสามารถเอาไปผ่อนไฟแนนซ์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากแต่งมากกว่านั้นเราก็แค่จ่ายส่วนต่างใช่ปะถ้าเราอยากใส่ท่อ ถ้าเราอยากใส่คาร์บอน อยากใส่ปั๊ม Brembo อันนี้ได้ทั้งหมดก็นะครับใครที่สนใจนะสำหรับ Zontes นะครับจะ สามหกแปด เค สามหกแปด ดี หรือจะ สามหกแปด จี นะครับออกรถมือหนึ่งพร้อมจัดสภาพนะครับสอบถามเข้ามาได้ ของเราเนี่ยก็เราก็เป็น partner กับ Revolt นะครับสมประภาดอนเมืองศูนย์อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราเองนะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสะดวกไปซื้อรถที่โน่นแล้วเอามาแต่งที่เราก็ได้ หรืออยากจะซื้อรถที่เราแต่งที่เราแล้วก็มารับรถที่เราจุดเดียวเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ใครที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะของตกแต่งเราสามารถผ่อนไฟแนนซ์ได้ด้วย เราจ่ายเงินดาวน์แค่ก้อนเดียวครับ